หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหาร ตอนถล่มค่ายฟูหยาง ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของคิม ซากัส ตอนที่ สามสิบสาม ย้อนกลับมาทางด้านการฝึกที่ค่ายฝึกพิเศษน้ำพุง การสนทนาในเชิงปรึกษาและวางแผนที่เสนาธิการกองกำลังทหารสหรัฐอเมริกาประจำประเทศลาว พันเอกนอร์แมนกับเสนาธิการของกองทัพภาคที่สองส่วนหน้าสอนทองกำลังปรึกษากันนั้น การฝึกที่เข้มข้นสำหรับภารกิจที่หนัก ซึ่งจะต้องพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจ อย่างไรก็ตามในเรื่องของความฉลาดไหวพริบปฏิภาณก็นับว่ามีความสำคัญไม่น้อย การที่มีแต่กำลังแต่ไม่มีมันสมอง มันก็เหมือนกับแมงเม่าบินเข้ากองไฟ อาวุธรุ่นใหม่และอุปกรณ์พิเศษถูกฝึกปรือซ้ำแล้วซ้ำเล่าทั้งการยิงแห้งและยิงจริง งบประมาณที่กองทัพสหรัฐอเมริกาประเคนมาให้นั้น มันมากพอที่จะสร้างสนามฝึกที่สมบูรณ์แบบจนเหมือนกับการปฏิบัติในพื้นที่จริงได้ การหาคนมาทำหน้าที่ข้าศึกสมมุติที่สร้างให้เข้ากับเหตุการณ์และภารกิจทำให้การฝึกสมจริงสมจังยิ่งขึ้น ทำให้คนที่เข้ารับการฝึกไม่เกิดความเบื่อหน่าย หลังการฝึกทุกครั้งจะมีการสรุปผลงาน มีการวิพากษ์วิจารณ์การฝึกเป็นรายบุคคล ซึ่งแน่ละทุกคนต้องได้รับคำแนะนำในการแก้ไข แล้วทำการทดสอบซ้ำจนเป็นที่พอใจ โดยว่าภารกิจนี้ถือเป็นความลับสุดยอด การที่ภารกิจจะสำเร็จหรือไม่นั้นจะต้องไม่ทิ้งหลักฐานที่จะสามารถนำมาเป็นสิ่งยืนยันได้ว่านี่คือการปฏิบัติการของฝ่ายสหรัฐอเมริกาหรือต่างชาติที่ลุกล้ำอธิปไตยเหนือดินแดนของเวียดนามเหนือ หลักฐานเหล่านั้นจะเป็นสิ่งที่เวียดนามเหนือนำมากล่าวโจมตีได้ ดังนั้นเทคนิคการนำศพคนของฝ่ายตนออกจากพื้นที่ หรือแม้แต่ศพเชลยจะต้องมีการฝึกกันจนสามารถทำได้เป็นอย่างดี ที่ห้องยุทธการคราวนั้น ผู้บังคับบัญชาทุกฝ่ายที่ร่วมปรึกษางานกันอยู่ต่างอยู่กันอย่างพร้อมหน้า พันเอกนอร์แมนผู้เป็นเจ้าของภารกิจรู้สึกพอใจในผลของการฝึกเป็นอย่างมาก และเขาจะเป็นคนที่ชี้แจงรายละเอียดถึงความคืบหน้าของชุดปฏิบัติการพิเศษที่พวกนี้เรียกว่าชุดสเกาให้ทุกคนได้รู้ จนถึงวันนี้ก็เป็นวันที่ครบ สามสิบ วันพอดีที่ชุดสเกาเดินทางออกไป ผมมีรายละเอียดเกี่ยวกับพวกเขาให้เราทราบกันอีกครั้ง ซึ่งเป็นความเคลื่อนไหวต่อจากที่ผมเคยแจ้งให้พวกเราทราบเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว สำหรับการชี้แจงคราวนี้อาจจะเป็นครั้งสุดท้าย เพราะเชื่อแน่ว่าเมื่อผมมาคราวหน้าคงเป็นการมานำพวกเราเข้าปฏิบัติการเลย จากรายงานเมื่อวานนี้ที่ผมได้รับมาเลยทราบว่าชุดสเกาตอนนี้อยู่ที่นี่ ห่างจากเมืองซำเหนือไปประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตร ผ่านเมืองเชียงข้อ ผ่านเมืองแฮด เตรียมจะข้ามเขตเข้าไปในดินแดนของศัตรูไม่ช้านี้ พันเอกนอร์แมนชี้แผนที่ประกอบคำอธิบาย ทุกคนที่เห็นแทบไม่เชื่อสายตาว่า หลังจากอาทิตย์ที่แล้วโดยเวลาเพียงเจ็ดวัน คราวนี้พวกเขาเดินทางได้เกือบหนึ่งร้อยกิโลเมตร ซึ่งมากกว่าอาทิตย์ก่อนที่เดินทางได้เพียงห้าสิบกิโลเมตร ทั้งนี้คงเนื่องมาจากการที่ไม่มีศัตรูมากีดขวางทางเดินนั่นเอง ที่แน่ๆก็คือทุกคนต่างทึ่งในขีดความสามารถของพวกเขาที่สามารถเล็ดลอดไปได้ไกลจนถึงขนาดนั้น พันเอกนอร์แมนพูดต่อ ในช่วงสัปดาห์ที่แล้วไม่มีการปะทะกับศัตรู ทั้งนี้พวกเขาพยายามหลีกเลี่ยงนั่นเอง ซึ่งคิดว่าถ้ามีการปะทะกัน พวกเขาก็คงสังหารศัตรูได้ไม่น้อยกว่า ห้าสิบ คนแน่ เพราะบนเส้นทางนั้นมีการพบความเคลื่อนไหวของศัตรูถึง สิบ ครั้ง ตามพิกัดต่างๆที่ผมทำเครื่องหมายจุดสีดำไว้นี่ จากการพิสูจน์และวิเคราะห์จุดที่มีการพบความเคลื่อนไหวของศัตรูเหล่านั้น ทำให้เราเชื่อได้ว่ามันมีที่ตั้งของศัตรูอยู่เป็นจำนวนมากและจัดกระจายอยู่ตามพื้นที่ น่าจะเป็นไปได้ว่าพวกมันใช้ถนนเป็นหลักในการจัดวางหน่วยทั้งนี้คงเพื่อง่ายต่อการส่งกำลังบำรุงนั่นเอง สำหรับการพิสูจน์ทราบที่ตั้งค่ายหรือบก.ใหญ่ของศัตรู ตามเส้นทางที่ชุดสเกลของเราเคลื่อนที่ไปนั้น ได้พบค่ายหรือบก.ทหารเวียดนามเหนือ สิบ แห่ง ในจำนวนนี้เป็นค่ายเล็ก หก แห่ง เป็นค่ายใหญ่หรือบก.ขนาดใหญ่ สี่ แห่ง ตามพิกัดที่ผมทำรูปเครื่องหมายดาวแดงไว้บนแผนที่นี้ คนพูดหยุดการพูดไว้ชั่วครู่ หันมาจิบกาแฟตามนิสัยของคนอเมริกันที่ชอบทำกัน จากนั้นจึงเริ่มว่าต่อ นอกจากนี้ชุดสเกลของเรายังได้พบซากเครื่องบินตกอีกสองที่ในเขตเมืองซำเหนือ เป็นเครื่องบินแบบแฟนทอมหนึ่งเครื่อง และฮออีกหนึ่งเครื่อง พร้อมทั้งศพนักบินที่ติดอยู่ ซึ่งเรื่องนี้ทางผมจะหาหนทางดำเนินการต่อไป การปฏิบัติการของชุดสเกลชุดนี้กำลังดำเนินการไปเรื่อยๆ ระยะหลังนี้ไม่มีการติดตามแกะรอยจากฝ่ายเวียดนามเหนืออีกเลย มันก็คงเนื่องมาจากไม่มีการปะทะให้ฝ่ายนั้นได้เป็นเครื่องสังเกตอีกเลย ก็นับเป็นนิมิตหมายที่ดีที่คนของเราชุดนี้จะมีทางทำสำเร็จในภารกิจ เอาล่ะผมขอจบการรายงานข่าวความคืบหน้าทางด้านการปฏิบัติการของชุดสเกลเพียงเท่านี้ ขอเชิญทุกท่านซักถามได้ บรรดาผู้บังคับบัญชาที่ร่วมฟังนั้น ต่างลุกขึ้นไปดูที่แผนที่เพื่อจะดูให้แน่ชัดเกี่ยวกับที่ตั้งต่างๆที่พันเอกนอร์แมนได้ว่ามา ที่ตั้งไอ้พวกนี้อยู่แต่ในเขตป่าเท่านั้นไม่มีในเขตเมืองเลย ร้อยเอกสิงห์กองพูดออกมาคนเดียว ก็นั่นน่ะสิคุณสิงห์กอง ในเขตเมืองจะมีเฉพาะพวกที่ทำงานด้านมวลชนกับงานด้านการเมืองเท่านั้นแหละ ส่วนในป่าจะมีแต่พวกกองกำลังติดอาวุธ ไอ้พวกนี้มันร้ายกาจจริงๆ มันเล่นทั้งในเมืองในป่าพร้อมกันเลย ใช่ นี่แหละเป็นยุทธวิธีของวงเหงียนเกียบ ที่เอาทั้งแบบของเลนินทั้งแบบของเหมาเจ๋อตุงมาใช้ในเวลาเดียวกัน มันเป็นยังไงล่ะครับ เอ้า ก็แบบของเลนินเป็นแบบที่ขยายเผยแพร่ลัทธิจากเมืองไปหาป่า แต่แบบของเหมาเจ๋อตุงทำแบบจากป่าเข้ามาหาเมือง แต่วงเหงียนเกียบมันทำแสบที่สุด มันทำพร้อมกันเลย ทั้งในป่าทั้งในเมือง ยุทธวิธีกองโจรของเหมาเจ๋อตุงสำหรับการรบในป่า ยุทธวิธีการบ่อนทำลาย การก่อความไม่สงบในเขตเมือง คือแนวของเลนินหรือมาร์กซิสนั่นแหละ แล้วแบบนี้เราจะรอดเหรอครับ ก็ใครว่ารอดแล้ว คำตอบที่สอนทองโพลงออกมานั้นเล่นเอาทุกคนในที่นั้นต้องหัวเราะแต่เสียงนั้นออกจากแปลงเป็นเสียงหัวเราะของคนที่ไม่ขำเสียมากกว่า ความรู้สึกที่สะท้อนอยู่ในใจเมื่อได้ยินคำว่าแพ้เกิดขึ้นแก่ฝ่ายตนเหตุผลที่จ่าดาวเหนือเคยพูดนั้นเริ่มมีคนเห็นด้วยทั้งนี้และทั้งนั้นคนที่พูดต่างก็เป็นใหญ่เป็นโตที่สามารถมองเห็นสถานการณ์ในแนวกว้างและลึกกว่าจ่าดาวเหนือด้วยซ้ำ จนกระทั่งทุกคนกลับมานั่งที่เดิมการปรึกษาหารือจึงเริ่มต่อไปอีกโดยคราวนี้สอนทองเป็นคนเริ่มก่อน งานนี้ Colonel คิดว่าเราจะเริ่มส่งกำลังเข้าไปยึดสักกี่วันหลังจากที่ scout เข้าสำรวจพื้นที่แล้วผมคาดว่าไม่น่าเกิน สองสาม วันหลังจากนั้นนะแต่อย่างไรก็ตามเราใช้เวลาเดินทางด้วยฮอซึ่งใช้เวลาเพียงสี่ชั่วโมงจากทุ่งไหหินเราก็สามารถที่จะเข้าพื้นที่ตามแผนได้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะผมอยากให้ทางโน้นเขาช่วยวางแผนในเรื่องเวลาให้ด้วย เรื่องการฝึกการส่งลงนั้นทางผมคิดว่าเราใช้ฮอน้อยเกินไปตอนนี้เรามีซีนุกมาสนับสนุนเพียงสองเครื่องซึ่งในการปฏิบัติการจริงเราต้องใช้หลายสิบเครื่องในระยะวันสองวันมาเนี่ยทางผมอยากให้มีการทดสอบการปฏิบัติการที่เหมือนของจริงทุกอย่างสักหนึ่งหรือสองครั้งครับโอเคสิงกองเรื่องนี้ผมพร้อมงั้นวันนี้เรามาทำแผนเรื่องนี้กันเลยดีกว่าแล้วยังไงพรุ่งนี้ผมกลับไปผมจะส่งมาทันทีเลยคุณไม่ต้องห่วงเพราะของมันมีอยู่แล้ว เป็นอันว่าพันเอกนอร์แมนเห็นด้วยและให้การสนับสนุนทันที Colonel ครับสำหรับอุปกรณ์พิเศษติดอาวุธน่ะโดยเฉพาะกล้องอินฟราเรดผมอยากให้มีการเพิ่มอีกรวมทั้งวิทยุที่ตอนนี้มีเฉพาะหัวหน้าชุดผมคิดว่าเราน่าจะให้มีสักสี่ต่อหนึ่งนะครับทั้งนี้บางทีบางครั้งเราอาจต้องแยกกำลังกันออกปฏิบัติการเป็นชุดเล็กๆตอนนี้เราใช้สิบสองคนต่อหนึ่งชุดจำนวนสิบสองคนมันมากเกินไปสำหรับการปฏิบัติการบางอย่างกำลังสิบสองคนมันจะทำให้ยากต่อการควบคุมบังคับบัญชาหรือสั่งการหรือแม้กระทั่งบางครั้งสิบสองคนต้องมาพากันไปตายเลยมันก็เคยมี แล้วชุดของคุณนี่ถนัดการทำงานแบบชุดสี่คนหรือสิบสองคนล่ะก็ทั้งสองอย่างแหละครับแล้วแต่สถานการณ์และภูมิประเทศแต่งานนี้จากการที่เราฝึกซ้อมกันมาเราคิดว่าการใช้คนชุดละสี่คนจะเหมาะกว่าครับโอเคคุณทำจำนวนยอดมาเลยตามที่คุณต้องการแล้วจะให้มีอะไรอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยสำหรับอะไรทางคุณต้องนำไปด้วยนะเพราะฉะนั้นคุณควรกำหนดคนรับผิดชอบไว้ด้วยครับเรื่องนี้ไม่ต้องเป็นห่วงครับ พันเอกนอร์แมนอนุมัติอีกครั้งทั้งนี้เพื่อความสำเร็จของงานคนที่ทำกับมือย่อมรู้ดีกว่าคนที่ทำกับปากคนที่วางแผนการรบบนแผนที่นั้นไม่สามารถมองเห็นขีดความสามารถที่แท้จริงทั้งของฝ่ายตัวเองและฝ่ายศัตรูจะรู้ผลก็แต่เพียงแพ้หรือชนะตามที่ได้รับรายงานแต่สาเหตุที่แท้จริงนั้นไม่มีทางรู้ ในรายการนี้ก็เช่นกันพันเอกนอร์แมนมีความเข้าใจในหลักการและปัญหาจึงพร้อมที่จะให้การสนับสนุนทุกๆอย่างชนิดที่เรียกได้ว่าไม่มีอั้นตามแบบฉบับเศรษฐีอเมริกัน ค่ำวันนั้นพันเอกนอร์แมนมีเวลาพอที่จะมาตรวจการฝึกของหน่วยปฏิบัติการพิเศษซึ่งเป็นที่แน่นอนที่กำลังพลทั้งหมดนั้นต่างก็พยายามตั้งใจฝึกชนิดที่เรียกว่าถวายหัวกันเลยเพราะมันหมายถึงคะแนนความน่าเชื่อถือและความมั่นใจว่าจะสามารถปฏิบัติภารกิจให้สำเร็จได้ การฝึกในเรื่องของการส่งลงจากฮอทุกคนคล่องแคล่วมีการลงที่รวดเร็วเมื่อลงแล้วกระจายกำลังเข้าที่ตามแผนที่กำหนดให้การสนับสนุนช่วยเหลือซึ่งกันและกันการยิงคุ้มครองการยิงทำลายด้วยอาวุธระเบิดการใช้กระสุนแก๊สกระสุนเพลิงกระสุนเคมีเมื่อมีสถานการณ์การเข้าถึงตัวเชลยการสังหารศัตรูที่ขัดขวางโดยตรงและโดยทางอ้อมการนำตัวเชลยทั้งที่มีชีวิตที่บาดเจ็บและที่ตายแล้วออกจากพื้นที่ตลอดจนการคุ้มครองต่างๆทุกคนสามารถปฏิบัติได้อย่างรวดเร็วแทบไม่น่าเชื่อว่าจะทำได้ขนาดนั้น นักรบทุกคนมีวินัยมีขวัญและขีดความสามารถในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เป็นอย่างดีทั้งๆที่การสั่งการในการฝึกนั้นยังใช้แบบสัญญาณคำสั่งที่เป็นแบบเก่าด้วยซ้ำไม่ต้องห่วงเลยว่าชุดตรวจเยี่ยมจากกองทัพสหรัฐอเมริกาที่เป็นเจ้าของภารกิจและให้การสนับสนุนนั้นจะพึงพอใจเป็นอย่างมากก่อนกลับสู่บก.ที่สถานทูตในกรุงเวียงจันทร์คืนนั้นจึงไม่ลืมที่จะมอบของขวัญที่ทุกคนชอบคือเงินจำนวนหนึ่งซึ่งเมื่อคิดเป็นเงินไทยแล้วมันมากพอดู